กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าเปิดตำนานกันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้จะเล่าไปถึงเรื่องราวของสิ่งลี้ลับ ที่กลายเป็นเรื่องโด่งดังในโลกออนไลน์และมีคนเอามาสร้างเป็นหนังก็มีนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของผีจ้างหนังที่คำชะโนดนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คำชะโนดตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่า พญานาคอาศัยอยู่ ซึ่งอยู่บริเวณวัดสิริสุทโธ เป็นที่น่าแปลกใจ มีป่าขนาดใหญ่ปกคลุมด้วยนานาพันไม้ โดยเฉพาะต้นชะโนดอยู่กลางทุ่งนา ก่อนที่จะเข้าไปชมบริเวณป่าคำชะโนด ผมได้รับข้อมูลจากท่านกำนันของหมู่บ้าน ว่าด้วยเรื่องที่มาและความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค กำนันเล่าให้ฟังว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากชาวบ้านเชื่อว่า เป็นที่อยู่อาศัยและเป็นสถานที่สู่เมืองบาดาล ของพญานาคตามความเชื่อ อีกทั้งบริเวณรอบศาลาเคยมีร่องรอยคล้ายๆกับรอยของพญานาคอยู่ด้วย ซึ่งชาวบ้าน ต่างเชื่อว่ารอยนั้นก็คือร่องรอยของพญานาค แต่ที่ทำให้ผมหูผึ่งและขนลุก กลับกลายเป็นเรื่องเล่าที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นในราวเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2532 มีคนมาว่าจ้างให้หนังเร่ไปฉายหนังที่บ้านวังทองอำเภอบ้านดุง ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ100 กิโลเมตร โดยค่าจ้างตกลงกันไว้ที่ 4,000 บาท มีหนังฉาย 3-4 เรื่อง แต่มีข้อตกลงกันว่า ให้ฉาย 3 ทุ่มถึงตี 4 เท่านั้น ห้ามฉายถึงสว่าง พอถึงตี 4ก็ให้รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉาย ซึ่งทางเจ้าของหนังเร่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เพราะเห็นว่าเป็นความต้องการของผู้ว่าจ้าง ทางเจ้าของก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปตามวันและเวลาที่ได้นัดหมาย หนังเริ่มฉายตั้งแต่ตอน 3 ทุ่ม ในตอนหัวค่ำไม่มีผู้คน ก็ยังสงสัยว่าหายไปไหนหมด แต่พอ 3 ทุ่ม ก็มีคนมาเป็นจำนวนมาก และที่แปลกคือ ผู้หญิงซึ่งนุ่งขาวห่มขาวจะนั่งอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำจะนั่งอีกข้างหนึ่ง และคนทั้งหมดก็นั่งกันสงบเงียบเรียบร้อย เหมือนจะไม่เคลื่อนไหวตัว และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ไม่ว่าจะฉายหนังเรื่องอะไร ก็ไม่มีการส่งเสียงหรือแสดงความรู้สึก เหมือนกับว่าฉายหนังกลางแปลงทั่วๆไป ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เฉย คนเราอย่างน้อยถึงเป็นคนจริงจังอย่างไร ผมว่า ต้องแสดงออกมาบ้างว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่นี่กลับอยู่ในอาการที่สงบ แต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ ปกติเวลามีการฉายหนังกลางแปลงในต่างจังหวัด ก็เหมือนกับมีงานเทศกาล สร้างความคลึกครื้นให้คนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ร้านค้า ร้านอาหาร ต่างพากันมาเปิดเพื่อซื้อขายของกันมากมาย งานนี้กลับไม่มีเลย บรรยากาศโดยรอบดูเย็นยะเยือกไปหมด พอถึงตีสี่ มีคนมาบอกว่าให้เก็บข้าวของออกไปได้แล้ว อีกทั้งยังสั่งอีกว่า เมื่อเก็บข้าวของเสร็จ ห้ามเหลียวหลังกลับมาดูเด็ดขาด พอทางเจ้าหน้าที่เก็บของและจัดการกับทุกอย่างเรียบร้อย ก็เดินทางออกจากที่ทำการฉายหนัง แต่ในใจก็เอะใจในคำสั่งก็เลยหันกลับไปดู เท่านั้นแหละพี่น้อง พวกคนดูก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมด หายไปอย่างรวดเร็ว ทำเอาต่างฉงนสงสัย อีกทั้งพื้นที่ตรงนั้น กลับเป็นป่าทึบ แม้ที่ที่จะเอาจอหนังขึงก็ยังแทบจะไม่มี พอขับรถมาถึงหมู่บ้านวังทองตอนเช้า ก็แวะซื้อของที่ร้านค้า ชาวบ้านเลยถามว่า ไปฉายหนังที่ไหนมา เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ไปฉายในหมู่บ้านวังทอง แต่ชาวบ้านกลับยืนยันว่า ไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย แม้กระทั่งได้ยินเสียงก็ไม่ได้ยิน เรื่องก็เลยยุ่งขึ้นว่า เมื่อคืนไปฉายที่ไหนมา ในที่สุด เมื่อสอบถามกันจนเป็นที่เข้าใจ ก็เลยรู้ว่าไปฉายหนังที่คำชะโนด ในดงคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ลี้ลับ ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเมืองพญานาค มีพูดผีปีศาจสิงสถิตอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทองนี่เอง ก็เลยเชื่อว่า ถูกผีจ้างไปฉายหนังจริงอย่างที่ชาวบ้านว่า ปัจจุบัน ชาวบ้านเชื่อว่า ดงคำชะโนดเป็นที่อาศัยของพญานาค และเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะเข้าไป มีข้อแม้เช่น ห้ามใส่รองเท้า หมวก แว่นตา ร่ม วันที่ผมเดินทางไปนั้น ปรากฏว่าฝนตก นึกว่างานนี้เจอข้อห้าม อย่างนี้คงได้ไข้หวัดกลับไปเป็นที่ระลึกแน่ แต่ก็ยังดีที่สามารถใส่เสื้อกันฝนได้ ทางเข้ามีรูปปั้นพญานาค2ตัว7เศียร ลำตัวยาวเข้าไปในป่าดงคำชะโนด ซึ่งคล้ายสะพานที่ทอดยาวผ่านทุ่งนา สู่ป่าที่ดูจากภายนอกแล้ว ลึกลับซ่อนเร้นน่าพิศวง ผมเดินสู่ดงคำชะโนด ด้วยความตรวจตราอย่างพินิจพิเคราะห์ ส่วนใหญ่พืชที่ขึ้นที่นี่ เป็นต้นชะโนดลักษณะคล้ายต้นหมาก ปาล์ม ต้นตาล และมะพร้าวรวมกัน เดินไปประมาณ 200-300 เมตร ก็จะพบศาลาที่มีผู้คนมาสักการะบูชา บริเวณใกล้มีของไว้ให้ผู้คนมาลูบ เชื่อว่าถ้าใครลูบจนเกิดเสียงดังนั้น คนนั้นจะโชคดี ไม่ไกลกันนัก เป็นบ่อน้ำที่เชื่อกันว่าเป็นเส้นทางที่เข้าไปสู่เมืองบาดาล ใครที่มีโอกาสได้มาอย่าลืมดื่มน้ำหรือเอามาพรม เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้หายจากโรคภัย และเสริมมงคลให้กับตัวเอง งานนี้ผมพลาดไม่ได้ที่จะปฏิบัติตาม เพราะอย่างน้อยก็ทำให้เราสบายใจขึ้น ผมเดินกลับออกมาโดยที่ไม่เหลียวหลังไปมองอีก เพราะว่าบางทีอาจจะไม่เห็นดงป่าคำชะโนดนี้ก็เป็นได้ เกาะคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี คือป่าที่เต็มไปด้วยเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องลี้ลับ เรื่องอาถรรพ์ และมันคือป่าที่มีตำนาน ที่ชาวไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และชาวลาวให้ความนับถือ เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของเมืองนาคิน และวังพญานาค ต้นตำนานแม่น้ำโขง เป็นป่าที่มีความน่าสนใจในแง่พฤกษศาสตร์ ที่โลกต้องทึ่งกับต้นคำชะโนด ที่มีอายุนับหลายร้อยปี และมีอยู่ที่เดียว ณ ป่าคำชะโนดแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้น คนโบราณเชื่อกันว่า เกาะคำชะโนดเป็นเกาะลอยน้ำที่ไม่มีวันจม โดยหากย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด ชาวบ้านเชื่อกันว่าน้ำไม่ท่วมเพราะพญานาครักษาไว้ เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยพญานาคบริวารช่วยกันร่ายมนต์แล้วหนุนแผ่นดินให้เป็นเหตุให้สูงขึ้นจนพ้นน้ำ แต่ล่าสุดเกาะคำชะโนดได้เกิดน้ำท่วมสูงจนต้องปิดให้เข้าชม ซึ่งคนทั่วไปคงไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ผู้เป็นลูกเป็นหลานพญานาคแล้ว จะแปลกใจว่าคำชะโนดไม่เคยเจอน้ำท่วมมาก่อน และน้ำท่วมมากขนาดนี้ได้ยังไง นับเป็นครั้งแรกที่พบป่าคำชะโนดเกิดน้ำท่วมเช่นนี้ ล่าสุดเพจ Facebook รวมภาพเก่าอุดรธานี โดยห้องภาพอมรินทร์อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ได้โพสต์ภาพของวังพญานาค แห่งป่าคำชะโนดในสมัยก่อน เมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้ว สมัยยังเป็นสะพานไม้ ดูสงบวิเวก สมเป็นดินแดนแห่งการบำเพ็ญธรรมของพญานาคที่แท้จริง ขอขอบคุณแหล่งที่มา xfile ที่นี่ .com